ที่ที่หิ่งห้อยน้อยพาผมมานี่คือ ลำห้วย แต่มันแปลกว่า มันเหมือนกับเอาหินนี่ มาวาง เรียงไว้นี่นะ แต่มันไม่มีรูเจาะนะ
เอามาวางไว้ก่อนแล้วค่อยไปเจาะ
อ้าววางไว้แล้วจะมาเจาะทำไมเพราะว่าเจาะเพื่อขนย้ายได้
คือตัวนี้นะถ้าเป็นฐานเขาจะวางในความคิดของผมเขาจะวางไว้ไอ้ส่วนที่มาทีหลังก็จะเจาะขึ้น เอาวางรองพื้นก่อน
อืม อืม ที่เห็นอยู่นี่นะเป็นหินที่ แต่มันจะคล้ายๆกับเอามาเรียง <laughs> แต่เราก็ยังไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรนะ เพียงแต่ว่าสงสัยไว้ก่อน ที่ลงคอยเป็นนี่เด้อท่านผู้ชมเด้อหิ่งห้อยน้อยพาไปเขาห้องว่าห้องคำเมย ผมมาเห็นกกไม้ต้นนี่นะ ก็ไม่เห็ดบดบ่เคยนี่ นี่นี่นี่เห็ดที่จังนี่ขาวแท้นี่ ก็ลากอยู่พี่น้องเลย ถ่ายรูปไปก็เด้อ อ๋อตัว เห็ดมดอันนี้ พูดแล้ว ห้องคำเมยเด้อ จักกกยัง กกไม้ผุหักแล้ว ที่เห็นอยู่นี่คือขมิ้นต้นเด้อนี่ อยู่ป่าของผู้ล้อมข้าวก็ ใบหล่น แต่ต้นนี้นี่สีเสียดมั้งเนี่ยที่หักนะ โอ้ จำได้ว่าเคยมาแถวนี้เมื่อ แปดเก้าปีที่แล้วเนี่ย หิ่งห้อยน้อยบอกว่าอันนี้เราเรียกว่า ห้องคำเมย ห้องหมายถึงร่องน้ำ คำเมยนี่หมายถึงหยัง
คำเมื่อนี่คือมันเป็นน้ำตำ
โอ้แล้วเมยเด้จ้ะ
เมื่อยก็คืออันเมื่อยนี่ผมยังไม่รู้ว่า
กระทิง กระทิง
ครับ
โอ้ มีรอยเจาะโอ้ยบ่แม่น อันนี้เป็นเบ้าครับ กุมมะเพรี อันนี้เป็นร่องน้ำหรือโศกน้ำ โศกหรือสโลกโอ้บ่แม่น โศกน้ำโตรกทานหนะพี่น้องคือนานๆไป มันจะเป็น นี่แหละ ห้องคำเมยแสดงว่าตะก้อนนี่มันจะต้องมี งัวกระทิง โอ้โหต้นไม้อัน ต้นขาวๆในห้องต้นหยัง นี่นี่ ตะแบกบ่หรือต้นเปื่อย
สวย
ป๊าดดงต้นเปื่อย
สมัยก่อนก็ยังมีช้างมันก็ต้องมีงัวกระทิงมีเสือ มีผู้แนวไดโนเสาร์ก็ยังมี
ที่ท่านผู้ชมเห็นมันเป็นทางเรียบๆมันไม่ใช่ทางถนนสมัยนี้นะ มันประมาณห้าสิบปีที่แล้วเขา เอาแท็กเตอร์มาสำรวจหาน้ำมัน หิ่งห้อยน้อยว่านะตัวเขาก็ยังทันเห็นอยู่ มันก็เลยเป็นทางเรียบลงไปฝายโบราณ ไม่ใช่ว่าเขามาตัดสมัยนี้ได้ นี่ถ้าไม่รู้ประวัติศาสตร์ก็จะเข้าใจผิดว่า มีรถยนต์รถแท็กเตอร์มาไม่ใช่ เป็นเส้นทางของ การสำรวจ บ่อน้ำมัน แต่มันอาจจะไม่คุ้มในการ ขุด ในทางพาณิชย์หรือเปล่าหรือว่าเก็บไว้ซะก่อน ไม่แน่ใจ อันนี้ต้นหมักเล็บแมว ถ้าเสื้อธรรมดาเนี่ยเอาบ่อยู่แต่ถ้าเป็นเสื้อทหารนี่ หนามมันนี่มาเบิ่งใกล้ๆนี่ นี่นี่นี่เห็นบ่มันเกาะนี่แต่ถ้าดึงนี่ บ่เป็นหยัง แต่ถ้าหักนี่นี่ นี่เห็นบ่หนามเล็บแมวนี่มันคมมากเลย ถ้าเสื้อธรรมดาเนี่ยอย่ากลัวแล้วครับนี่นี่
หัวผู้เด้อพี่พี่
นี่นี่ นี่เขาจึงบอกว่าให้ระวังเข้าป่าอย่าประมาทผมไม่ประมาทเลยอาหารน้ำนี่เนี่ยนี่กาแฟนี่กินได้อยู่สามมื้อพอดีนี่ว่าจะว่าสามมื้อไหมอาทิตย์หนึ่ง นี่แหละครับผมเข้าป่าอย่าประมาท ต้องบอกต้องครอบก่อนมานี่ผมนั่งภาวนาสวดมนต์ตอนเช้าอุทิศบุญให้ปู่พันทองให้เทพเทวาอารักษ์เจ้าป่าเจ้าเขาซะก่อนได้พอเข้ามานี่ไม่ให้เข้าไปรบกวนลบหลู่เขาได้ และระหว่างมานี่ก็อย่าร้องเสียงดังโวกเวกโวยวาย ให้เคารพสถานที่ตอนจะออกก็บอกเพิ่น เนี่ยคือความเคารพแล้วฟังรหัสป่า อย่าไป ทำเสียงอึกทึก ค่อยๆไปให้เกียรตินะเพราะว่าเราจะรู้บอกว่าเพื่อนอาจจะอยู่เต็มตามต้นไม้หรืออาจจะเป็นเมืองเมืองหนึ่งอยู่ในนี้เอาไปเดินเข้าไปเพื่อนเพิ่นเห็นเราเราเพิ่นไม่เห็นเพื่อนบัดนี้เสียงดังโวกเวกแสดงกิริยาอาการพูดคำหยาบคายหรือคิดไม่ดีระหว่างเดินก็ให้มีสติพุทโธพุทโธพุทโธบุญมันก็จะเกิดพอเกิดเพิ่นได้รับเพิ่นก็รักษาคุ้มครองนะ อะไรที่ไม่เคยเห็นก็เห็นอะไรที่เคยไม่เคยได้ก็ได้ ธรรมะก็ผุดขึ้นในใจเลย you see <laughs> ชัด อันนี้เรียกว่าห้องคำเมย ห้องคำเมยคือร่องน้ำห้วย หิ่งห้อยน้อยบอกว่า มาเห็นมานี่ก็ตั้งแต่เด็กๆแล้ว ตั้งชื่อลูกชายก็ตั้งชื่อว่าบักเมยก็ ตั้งตามห้องเมย เมยแปลว่ากระทิงเลยพี่น้องเอ้ย เมยแปลว่ากระทิง วัวกระทิง แสดงว่ามันอาจจะมีวัวกระทิงจริงๆละสมัยก่อนแต่ตอนนี้มันก็จะถามหา เออ อันนี้เนาะห้องคำเมยเนาะอันนี้ ไผมะอันมันมีหลายบทปกติหน้าฝน
ถ้าถ้าหน้าฝนมันจะเต็มอยู่นี้
น้ำจะเต็มเนาะ
เต็มอยู่นี้
อืม
เติงลงมานี้
แล้วก็จะไหลลง
ครับ
จากนี้ก็จะลงไป
อยู่คดที่ผ่านลงมาน่ะน้ำเต็ม
อ๋อ
มันจะลงมาขังอยู่นี้ถ้าลดระดับตรงนี้ลงไปมันจะขังอยู่นี้
อ๋อ อืม
จะลงไปฝาย ลาย
มันมันจะลงไปผายเนาะอันนี้
ครับผม
เออ
ไปฝายหมดเลย
เออคือคือคือ แถวนี้นี่ห่างจาก ฝายโบราณทางทิศตะวันออกนี่อยู่ประมาณสัก สองสามร้อยเมตรนี่แหละบ่ได้ไกลดอก แล้วผมก็มาเห็น ป้ายที่บอกพิกัดของ ฝายชะลอน้ำ ที่ทางป่าไม้เขาทำไว้ ฝายชะลอน้ำก็อยู่ตรงนี่แหละเท้าผมนี่แหละ คือถ้าหากว่ามัน มาแล้วเขาก็จะกักกักน้ำไว้ให้ ไม่ไม่ให้ไหลพูดง่ายๆว่าเป็นแอ่งไว้จักหน่อย คือให้น้ำมันขังไว้ สัตว์ป่าก็จะได้กิน แต่มันก็นานมาแล้วเนาะ การทำฝายไม่ได้ทำง่ายเลยท่านผู้ชมเอ้ย ต้องใช้แรงคนพอสมควรเลย ถ้ามีงบประมาณอีกก็ดีเนาะ
ที่ไฟโบราณที่เราเห็นนี่แหละ
จากนี้นะมันเป็นที่เนินขึ้นภูเขาสูงเลย แล้วฝั่งนี้ก็ภูเขาสูงนี่อันนี้หันไปทางภูเจ็ดหน่วยหรือภูเพก แล้วโค้งมานี่สูงแล้วนี่เป็นร่องน้ำแถวนี้ แล้วจากนี้นะเป็นภูเขาสูงเลย โยสูงประมาณ สิบเมตรพุนมาฮะความสูงนะแล้วมันจะสโลปลงไปที่ฝายโบราณ ฝายโบราณก็ลงไปนี่แหละบ่ไกลดอก แค่ สองสามร้อยเมตรก็ได้ละ ตรงนี้นะมันเป็น คันคูดินสูงสูงสัก เจ็ดแปดเมตรนู่นนะมั้ง แล้วก็ต่ำลงไปก็จะเป็นฝายโบราณเนี่ย เพราะฉะนั้นแถวนี้เนี่ยกับร่องห้วย อันห้องคำเมยที่เห็นนี่นะ มันก็เลย เป็นหุบเขาที่ คล้ายๆจะเก็บน้ำ แล้วที่เห็นไกลๆนั่นนะ นั่นน่ะที่เห็นเงาๆนั่นน่ะนะอันนั้นแหละภูเพกครับ เพราะฉะนั้นเราอยู่ตรงข้ามภูเพกฝั่งตะวันออกเนี่ย นี่น่าจะเป็นการสำรวจฝายโบราณครั้งแรกที่เออสำรวจบาลายครั้งแรกนะ โอ้ลองดู เห็นโบเห็นกะถือว่ามาออกกำลังกาย บริเวณนี้มีต้นมะกอก ลูกเล็กกินแซ่บ หล่นเต็มอยู่นี่ แต่เราก็ไม่ได้เอาดอกเพราะว่าอยู่ริมถนน ทางขึ้นภูเพกในกระหลาย อืม แถวนี้เป็น ห้องคำเมยอยู่ขวาแล้วมันจะลงไปที่ฝายโบราณ แต่ฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็น เนินดินขึ้นมาได้ เนินใหญ่เลยล่ะ ถ้าน้ำนี่สูงระดับเนินดินอันนี้เดี๋ยวโอ้โหอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆเลยครับ แต่คิดว่าสมัยก่อนคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะทำฝายใหญ่อ่างใหญ่ปานนี้